โอเคครับ ก็ อี พี นี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะโพสต์ในบางเพจนะ เช่นในหน้าที่ดินนะครับเรื่องจาก psphoto นะ ก็เราอยู่ที่เขาใหญ่นะครับ เขาใหญ่หน้าฝนนะนะครับกำลังเดินทางอยู่ที่เขาใหญ่นะครับ ก็อันนี้เล่าให้ฟังตอนออกมาเนี่ย ออกมาจากกรุงเทพมหานครนะครับ แถวดอนเมืองนะครับ แล้วก็เลี้ยวขวามาตรง เอ่อ เส้นฟิวเจอร์พาร์คนะ ผมมาทางนครนายกนะครับ แล้วก็ปราจีนบุรีตามลำดับนะนะครับ ตั้งใจเลยแหละ เพราะว่าเคยมาแล้วนะ เคยมาเส้นด้านนครราชสีมานะครับ ผมเคยมาแล้วนะ แล้วก็ตอนนั้นไม่ได้มาลงทางนี้นะครับ คราวนี้สวนทางกันนะครับ ผมกลับมาอีกด้านหนึ่งนะของถนนนะ ก็เลยมีโอกาสได้ทำ อี พี นี้นะครับ ก็มาคุยกันเนาะนะครับ ก็หน้าฝนนะ หน้าฝนในประเทศไทยเนี่ยก็คือ ควรจะสามารถเที่ยวได้นะครับ เราสามารถเที่ยวได้หน้าฝนนะนะครับ แล้วก็มันมีบางรายการเนาะที่เข้าไปแบบว่าเข้าป่าหน้าฝนกันอะไรเงี้ยนะ ก็เออเล่าให้ฟังเล่าให้ฟังว่าให้มอไซค์ไปเลยครับ เราไม่รีบนะ เล่าให้ฟังว่าเออให้เอาถุงดำไปด้วยนะครับ เพราะว่าฝนมันตกนะครับ เคยเห็นรายการของคุณดูสัญญานะเขาเข้าป่าแล้วแบบว่าเขาฝนมันตกโดนกระเป๋านะ ผ้าเปียกหมดนะ เลยได้อยู่ เลยอยู่ต่อไม่ได้นะ เขาอยู่ได้ไม่กี่คืนนะ ประมาณนั้นนะ ก็เลยตักเลยเตือนกันนี่แหละว่าให้เอ่อเอาอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องที่จำเป็นนะไปใช้ด้วยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ แถวๆนี้น่าจะตรงกลางๆเขาใหญ่แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวว่างๆมารีวิวกันนะครับ มันเป็นมันเป็นเส้นแบบว่าเลี่ยงเทศกาลได้นะสำหรับคนที่จะกลับไปภาคอีสานนะครับหรือออกมาทางสระบุรีอะไรเงี้ยนะออกมาทางนครนายกได้นะ ประมาณนี้นะแต่ให้ระวังสัตว์ป่านิดนึง นี่ผมเตรียมการไว้แล้ว ถ้าติดปัญหาผมต้องรีบถอยแล้วกลับทางเดิมนะเพราะว่าจะมีเจ้าถิ่นอยู่นะ ขอขออนุญาตผ่านทางเจ้าถิ่นด้วยนะครับ ใช้วิธีรอบนี้ใช้วิธีเล็ก record เอานะ เพราะว่า กลัวไม่มีภาพให้ดูนะครับ กลัวกลัวไม่ชัดเนาะประมาณนั้นนะครับ นี่พอผมใช้กล้องนี้ก็คือผมอดฟังเพลงเลย ปกติผมชอบฟังเพลงนะ ผมจะต้องแบบว่าฟังเพลงหรือฟังพอดแคสต์หรือฟังรายการต่างๆนะครับ ไปนะครับ ประมาณนั้นนะนะ โอเค ก็ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ผมยังติดเรื่องหนึ่งของการใช้รถคันนี้ก็คือผมยังเอารูปจากกล้องหน้ามาไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวรอบนี้แหละนะ รอบนี้เดี๋ยวจะเอารูปจากกล้องหน้ามานะ เพราะกล้องหน้าสวยนะนะครับ สวยเลยนะ เนี่ยนะคืนนี้แหละ เอากล้องเอาเมมของรูปกล้องหน้าไปใช้เนาะ ประมาณนั้นนะครับ อื่นๆของเพจ ถ้าเฉพาะเพจนายหน้าที่ดินกับ psphoto นะ เออนายหน้าที่ดินก็มันจะมีรถยนต์มาใหม่นะครับ เป็น Yaris Ativ นะ คันหนึ่งนะ เนี่ยครับ เข้าไปดูได้นะครับ แล้วก็ใครสนใจก็ติดต่อได้นะ เบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า นะครับ psphoto มีเดี๋ยวแป๊บๆ เราจะมีภาพกิจกรรมของการไปถ่ายรูปบัณฑิตสองท่านนะครับ ท่านหนึ่งก็คือมอเทคโนโลยีพระจอมเกล้าลาดกระบังนะ เจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับหนึ่งท่านเนาะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือบัณฑิตจากมอมหิดลนะครับหนึ่งท่านนะครับ น่ารักทั้งคู่เลย เดี๋ยวมาดูกันเนาะกิจกรรมภาพกิจกรรมกัน แล้วก็ใครสนใจถ่ายภาพนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะ ที่ psphoto นะครับ อ่ารู้แล้วก็เลยไปโพสใน psphoto ด้วยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ถือโอกาสลองรถนะรีวิวนะครับ Toyota Yaris Ativ นะ รุ่นใหม่นะ ตัวที่ใช้เป็นตัว Smart นะครับ รุ่นนี้ตัวที่สองนะ จากสี่รุ่นใช้ได้นะนะครับเล่าให้ฟังตอนตอนใช้ไอ้รุ่นนี้ก็มันมีแบบระบบดีๆเยอะมากนะ ในราคาที่ถูกนะ ก็แบบว่า มันพาแบบว่ามันมันพาแบบว่า อันนี้ให้รถอีกคันแซงไปนะ ผมไม่ได้รีบอะไรนะไปเลย รถไม่ติดเนาะนะครับขับช้าได้ มันแบบว่า เออเขาเรียกว่า ถ้าเกิดขับไปนานๆไกลๆนะ มันจะแบบว่า เตือนเรื่องการพักนะ ให้เราจอดแวะไม้อะไรเงี้ยครับ ประมาณนี้นะครับ ระหว่างทางที่มาเนาะ เดี๋ยวมันจะมีมันจะมีวิดีโอที่ผมถ่ายไว้อยู่ เดี๋ยวจะตัดเข้าไป ถ้าถ้าถ้าทันนะครับ ถ้าทำได้นะครับ จะมีวิดีโอนะเล่าถึงฝนตกฝนตกที่ดอนเมืองนะครับ บรรยากาศฝนตกนิดหน่อย แล้วก็วันนี้พอมีเวลาเนาะก็ออกมาได้นะ ประมาณนั้นนะครับ อาทิตย์ก่อนๆเพิ่งเพิ่งมาเองนะผ่านผมผ่านมาผมไปอุบลราชธานีมานะครับ ประมาณนั้นนะ ลองดูเวลาก่อน จะว่าจะว่าจะ record กี่นาทีนะ ผ่านไปแล้วห้านาทีนะ อ่า ไปเรื่อยๆนะครับ เราไปพร้อมกันนี่แหละนะ แล้วก็รอบก่อนที่มานี่เจอลิงฝูงลิงด้วยนะครับ ลิงข้างทางเรา คงคงคงเคยเห็นอยู่แล้วมั้ง หลายๆคนนะ น่าจะเห็นอยู่แล้วนะ ประมาณนั้น แล้วก็ อ่าพูดถึงได้ทั้ง psphoto แล้วก็ได้ทั้งนายหน้าที่ดินแหละ ก็คือผมผมมีโปรโมชั่น เขาเรียกอะไรผลิตภัณฑ์ใหม่ด้วยนะ ก็คือ เนี่ยก็คือเช่ารถยนต์พร้อมคนขับนะครับ ใครอยากไปไหนก็แจ้งได้นะนะครับ โดยเฉพาะสายปาร์ตี้นะในกรุงเทพนะครับ สายปาร์ตี้ในกรุงเทพ ไปส่งที่ร้านเนาะแล้วไปรับได้นะ ประมาณนั้นนะ มีความรู้สึกว่าถ้า ระบบนำทางช่วยนำทางของรถมันบอก นอกจากบอกไอ้โค้งเนี่ยบอกความสูงนั้นน่าจะดีเนาะ วันหนึ่งน่าจะถึงนะครับจะถึงขั้นนั้นนะ บอกความสูงเนาะว่า เนี่ยเราระหว่างเนี้ยจากเนี้ยลงไปข้างล่างเนี่ยของของภูเขาเทือกนี้สมมติเนาะ สักแบบสิบเมตร ยี่สิบเมตรอะไรเงี้ยเนาะน่าจะดีนะครับ ถ้ามันบอกนะ ถึงวันนั้นต้องดีมากแน่เลย พูดถึงเขาใหญ่มันก็จะมีอ่ะพูดถึงมาถึงเขาใหญ่ก็ต้องคุยถึงเขาใหญ่เนาะมันจะมีกิจกรรมเยอะนะครับผม ที่ผมเห็นนะ มันมีตั้งแต่ธรรมดาจนถึงหรูเลยนะก็คือ แก๊งซุปเปอร์คาร์ก็มีนะครับแก๊ง chopper อะไรเงี้ยก็มีนะครับคนถ่ายรูปมาถ่ายรูปก็ได้เนาะเอากล้องมาถ่ายรูปนะครับเอากีตาร์มาเล่นก็ได้นะ ดูป้ายก่อนไปไหนบ้างน้ำตกลานกลางเต็นท์ ลำตะคองโอเคโอเคมีอะไรอีกอะร้านอาหารเออร้านอาหารดูๆดีๆเนี่ยก็มีนะครับ ร้านอาหารเยี่ยมๆเนาะ มีอะไรอีก แล้วก็มี น้ำตก หมุนมานะโอเค ดีนะเนินไม่ไม่สูงนะครับ งั้นผมลำบากเลยนะ น้ำตกน่าจะไม่ได้ไปนะขออนุญาตไปด้วยด้วยด้วยใช้วิธี ใช้เป็นรถยนต์แล้วกันเนาะค่อยๆไปแล้วกันเนาะไม่ได้ไม่ได้คิดจะลง แวะดูอะไรมากมายนะ โอ้ข้างหลังมีรถหรูมาหนึ่งคันเห็นไหมพูดถึงก็มาเลย โอเค ขอยอมสองศูนย์ โอ้ อืมอืมอืม ผมอ่ะตอนรับรถมันได้รหัสขอยอมาผมเห็นป้ายเมื่อกี้ ถูกใจเลยผมรู้ละ ไอ้รถคันนี้ นะครับขอยอเขาใหญ่นะครับ ตอนแรกพยายามจะจำ ทะเบียนตัวเองเป็นชอยอชายหญิงอะไรเงี้ยนะครับขอยอเขาใหญ่จบเลยนะครับรู้แล้วรู้ นะครับคราวนี้ก็ กิจกรรมมีอะไรอีกก็มีแบบว่าเออร้านคันทรีก็มีนะหรือแบบแนวแดนยังมีเลยอ่ะมันมีผับด้วยนะผมเห็นนะ เขาแถวเขาใหญ่นะ พูดถึงนะ คือมันมีครบอะครับแต่ถ้าเกิดคุณไปเหนือนี่คือ คุณก็จะเป็นสาย trekking จริงๆนะมันจะไม่ได้มีแบบร้านอะไรเยอะขนาดนี้นะครับเขาใหญ่นอกจากเขาแล้วรอบๆมันอ่ะคือ คือคือร้านนั่นนี่โน่นนี่นั่นนะครับ เป๊ะๆเลยนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ เออไปคราวนี้ ประมาณนี้นะครับอ่าให้ไปรถหรูไปเลยพี่ ยอมพี่อยู่แล้วไปเลย ผมไม่รีบอะไร อ๋ออยู่ในเขตนครนายกนะ อ๋อเล่าให้ฟังเรื่องค่าเข้านะครับเจ็ดสิบบาทนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ ประมาณนี้ เอ่อหลังๆนี้ขี้เกียจตัดต่อนะ อยากจะคุยนี่คุย อี พี เดียวทีเดียวนะครับประมาณนั้นนะ ก็เดี๋ยวไปกันต่อนะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ อื่นๆจะมีก็ถ้าถ้าเฉพาะเพจ psphoto นะ หรือในหน้าที่ด้วยแหละเราโปรโมทให้นะครับ เราโปรโมทให้คุณนางแบบทั้งหลายเนาะนะครับก็ โปรโมชั่นก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับแล้วก็แชร์ให้ทุกอย่างนะประมาณนั้นนะ แต่ถ้าเป็นอนาคตก็เดี๋ยวมีค่าใช้จ่ายก็ว่ากันมานะครับ ส่วนอื่นๆก็ในหน้าที่ดินนี้ก็คือนอกจากขายที่ดินเนี่ย เราจะพยายามโปรโมทคลินิกต่างๆให้เนาะแล้วก็โรงแรมที่พักนะครับ พยายามแชร์ให้นะประมาณนั้นนะครับเป็นกิจกรรมเนาะของเพจเรานะ อันนี้อันนี้ อี พี นี้ของนี้ ก็คือคุยถึงสอง สอง product นะครับสองอย่างนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ ที่เขาใหญ่นี่สามโมงครึ่งโดยประมาณนะครับ คราวนี้ผมสามารถกลับได้สองด้านนะมันจะกลับด้านเดิมก็ได้ก็คือกลับทางปราจีนบุรีนะครับ ปราจีนบุรีนครนายก แล้วก็เข้าไปทางกรุงเทพเนาะปทุมกรุงเทพประมาณนี้หนึ่งเรื่อง อีกทางหนึ่งก็คือผมกลับทางสระบุรีได้นะครับซึ่งผมน่าจะดูจากตอนนี้ก็น่าจะใช้วิธี กลับอีกด้านหนึ่งนะครับ จะอาจจะไปทางสระบุรีนะประมาณนั้นที่คิดไว้นะครับ เพื่อดูเส้นทางโดยแหละนะ และก็ มองแล้วว่าถ้าเกิดทางเลี่ยงช่วงเทศกาลหรืออื่นๆเนี่ยอาจจะมาทางนี้บ้างนะ สลับกันเนาะ แล้วก็เส้นทางเอ่อที่มันมาตรง เขาเรียกอะไรอะ ตรงเส้นรังสิตนครนายกมันจะเลียบคลองไปเรื่อยนะ ก็เห็นแล้วถนนใช้ความเร็วไม่ดีมันเป็นชุมชนเนาะ มันจะไม่เหมือนเส้นที่ เอ่อ ออกมาทางสระบุรีเส้นโน้นนะครับ บางบัวทองที่ผมใช้ประจำนะ อันนั้นจะจะความเร็วได้ดีกว่า ประมาณนี้แล้วก็อันนี้ต้องกลางวันเนาะกลางคืนเดี๋ยวรบกวนสัตว์เขานะครับ สัตว์ป่าเขานอนเขาหากินเนาะ เราทำทางตัดภูเขาเนาะแล้วก็เพื่อความปลอดภัยเราเองด้วยนะครับ ประมาณ ณนั้นนะ สิบสองนาทีผ่านไปนะครับ อื่นๆเล่าแชร์ประสบการณ์ให้ฟังว่าเอ่อตอนตั้งแต่เด็กจริงๆผมอยู่ที่ต่างจังหวัดนะก็จะแบบว่า ผมเป็นสายเด็กอนุรักษ์ธรรมชาติเก่านะครับ เออพูดถึงการทำเพจในหน้าที่ดินมันก็มันก็เกี่ยวกันนะในในหน้าที่ดินกับไอ กับการถ่ายรูปเนี่ยนะครับมันก็เกี่ยวกันตรงที่ว่า เออเราเป็นเป็นคนแบบว่าสายอนุรักษ์ธรรมชาติเก่าก็จะ ผมผมอยู่กับป่ามาแต่เด็กเนาะแต่ว่า เออคุณพ่อพาไปพาไปเดินป่า นะครับ ที่ดินที่ไร่ตัวเองที่มีก็คล้ายๆป่าเหมือนกันประมาณนี้นะ วัดก็วัดป่านะครับ แล้วก็ ดีใจเหมือนกันที่ประเทศไทยเรามีมีป่าเหลือนะพูดถึงนะเมื่อเทียบกับประเทศอื่นนะครับ ในโลกใบนี้เลยนะครับเพราะว่า มันคุณมีทุกอย่าง ทุกอย่างมาจากป่าแหละนะครับทั้งน้ำอะไรเงี้ยนะครับ น้ำอาหารนะยานะ เราได้มาจากป่าไม้ทั้งนั้นนะ ประมาณนี้นะ ดังนั้นก็ การมีป่าไว้ให้เราเที่ยวหรือให้เด็กได้เข้ามาดูเนี่ยก็คือ สุดยอดแล้วนะครับ ในความคิดผมนะ ประมาณนี้นะ อันนี้ก็คือเนี่ยอดฟังเพลงอดดูพอดแคสต์เพื่อทำ อี พี นี้เลยนะ ประมาณนี้นะ แล้วก็สังเกตข้อสังเกตของผมเวลาผมมา มีเขาเรียกว่าดงยางนะอาจจะแบบส่องสัตว์ได้เนาะ ก็คือ ขาจากเอ่อปราจีน ไปทาง นครราชสีมาเนี่ย รถน้อยกว่าขาจากนครราชสีมาไปปราจีนนะครับเขาอาจจะใช้ทางนี้เลี่ยง เลี่ยงเส้นทางเดินทางตรง ตรงเส้นเอ่อเส้นไป ภาคอีสานนะประมาณนั้นผมผมประเมินนะ หรือไม่ก็ใครที่บ้านอยู่โซนรังสิตอ่ะ แล้วทาง รังสิตแล้วมาทางตรงไอ้เส้นนครนายกอ่ะ กับทางนี้ใกล้นะ คิดว่านะประเมินว่านะครับ นี่คนจอดแวะเที่ยวคุยกัน โอ้ มีคนมาส่องนกด้วยนะอีกกิจกรรมหนึ่งอ่าพอดีเห็นแล้วก็เลยเล่าเลยนะ ส่องนกนะครับ แต่พูดถึงผมผมแชร์ประสบการณ์นิดนึงนะความที่เป็นสถาปนิกเนาะ การทำอะไรใกล้ถนนเนี่ยอันตรายมาก แล้วอยู่หลายคนเนาะ รถสักคันหนึ่งถ้ามันพลาดมันกวาดเราได้เลยนะ ก็เป็นปัญหาเหมือนกัน คนอันนี้ก็เล่าให้ฟังผมพยายามจะทำคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับการออกแบบเพื่อสังคมเพื่อคนเยอะๆอะไรเงี้ยเนาะ หรือเพื่อชุมชนอะไรเงี้ยเนาะคิดว่านะออกแบบนำเสนอไอเดียอะไรเงี้ยเนาะแก้ปัญหาเนาะ ด่านกระทิง ถึงด่านกระทิงนะครับคนที่มาเขาใหญ่บ่อยน่าจะน่าจะรู้จักนะ คือเวลาพูดไปจะรู้ว่ามันผ่านตรงไหนอะไรเงี้ยนะครับ ตอนนี้ผ่านไปสิบห้านาที เออผมรู้เวลาแล้วว่าจะเอาเท่าไหร่นะประมาณนี้นะครับ เอาแล้วก็จะได้รู้เอ่อขีดความสามารถของรถตัวเองนะนะ นาเน็กมันชอบเรียกว่าอิทธิฤทธิ์นะครับอิทธิฤทธิ์ของรถนะครับ เรียกว่าอิทธิฤทธิ์เลยดีกว่าครับ โอเคแล้วก็รู้ได้ว่าผมไปลงทางโน้นแหละ ลงทางโน้นแล้วออกสระบุรีไปเลยนะกับกรุงเทพฝั่งโน้นนะ นานๆมีรถตามมาคันหนึ่งนะ มาจากเส้นนี้นะครับมามามีรถมาแล้ว อ่าเข้าไปก่อนอ่า เนี่ย เพิ่งรอบนี้มีหลายคันหน่อยนะ เมื่อกี้ไม่มีเลยนะครับสักคันเลยนะ ประมาณนี้เนาะที่ที่เราเดินทางมานะครับ แล้วก็มีสองสัตว์ก็มีสองสัตว์ก็มีสองสัตว์ผมอยากมานะแต่ว่าแบบมันไม่ได้มาเป็นกลุ่มเนาะไม่สนุกหรอกนะสองสัตว์ถ่ายรูปเนาะ โอ้ อีกกิจกรรมหนึ่งที่เคยอยากทำนะก็คือแบบมีกล้อง ที่มันซูมได้ดีๆมีเลนส์ดีๆนะถ่ายธรรมชาตินี่แหละเนาะ อาจจะอาจจะนะอาจจะกลับไปด้านนี้นะเนี่ยก็ถ่ายรูปรับปริญญานี่แหละนะ ใช้เพจนี่แหละ ประมาณนั้นนะ ค่าเข้าเจ็ดสิบบาทนะ นะครับ ค่าเข้าอุทยานแห่งชาติเจ็ดสิบบาท เจ็ดสิบนี้ แลกกับการได้เห็นของเป็นหลาย พันล้านเนาะ มูลค่าเนาะ คุ้มแหละไม่มีปัญหาเนาะ สบายมาก แล้วก็เทคโนโลยีปัจจุบันเนาะเห็นเส้นทางได้หมดเราสามารถเดาทางได้หมดว่าน่าจะเป็นโค้งเป็นซ้ายเป็นขวานะครับประมาณนั้น สุดยอดแล้วนะสมัยก่อนไม่มีแบบนี้นะ เราต้องดูด้วยตาอย่างเดียว แล้วก็พูดถึง เพจเพจนี้เองก็ติดค้างด้วยแหละติดค้างเรื่องรีวิวรถด้วยนะนะ แล้วก็เช่นเคยนะครับยังหาวิธีที่จะ ทำให้ออกกล้องได้ดีๆไม่ได้เหมือนเคยนะครับ จริงๆควรจะแบบเออ จัดไฟแต่งผมหน่อยนิดนึงนะ โซมเหมือนเดิมนะ ขอโทษด้วยนะ โอ้ยอดนั้นสูงมากเลยผมเป็นภูเขาลูกนึงสูงมาก ดงจาน อืม อีกอันนึงที่แนะนำก็คือพูดถึงการเข้าป่าเนี่ยควรจะมาหน้าฝนด้วยนะ มันเขียวนะครับ มันสวยเนาะ ป่าหน้าฝนเนาะ แล้วก็ ขับขับไปนี่พยายามแบบไม่อยากเหยียบอะไรเลยนะมีงูตายนะเมื่อกี้เนาะเห็นงูตาย มีเสื้ออะไรเงี้ยถ้าเลือกได้ก็ไม่ชนอ่ะพยายามนะครับ แต่แต่ชนแล้วก็ไม่เป็นไรนะเมื่อกี้ชนแล้วแหละตัวนึง มาก็ไปรบกวนเขา เอ๋เอาขอนไม้ แล้วก็ ขอชมเขาใหญ่เป็นที่ที่สัตว์เยอะมากจริงๆผมผมไม่เคยเห็น อะไรขนาดนี้นะ ผมไปที่อื่นยังไม่ขนาดนี้นะ ภาคเหนือภาคอีสานนะ มันจะแห้งๆหน่อยนะ จะไม่ได้มีอะไรให้ดูขนาดนี้นะ ประมาณนั้นนะ โอเคอีกนิดเดียวจะครบยี่สิบนาทีนะครับน่าจะปิด ปิดไลฟ์ที่ น่าจะปิดไลฟ์ที่ ตัวเลขนี้นะยี่สิบนาทีกำลังดีนะ แล้วก็จะมีเห็นไหมเขามีแก๊งมอเตอร์ไซค์นะครับมาขับ มาเที่ยว นี่บ่ายสามสามสิบห้านะที่นี่นะ เอ ระวังนะพี่ มีรถลื่นๆคันหนึ่งนะเมื่อกี้นะ ขับเร็วเกินนะ อ๋อผมรู้แล้วผมไปออกร้านเดิมผมนะครับ ผมชอบไปร้านนั้น เป็นร้านที่เล่าให้ฟังเคยพาที่บ้านมากินนะครับ ร้านกาแฟร้านหนึ่งนะ เล่าอดีตของเขาใหญ่ กับความสัมพันธ์ของคน ภาคกลาง และภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็คือ เขาใหญ่ของภาคอีสานเนี่ย ความความเป็นเขาใหญ่ความเป็นถิ่นเนี่ยเราเรียกกันว่าดงพญาไฟนะครับดงพญาไฟผมก็พยายามหาอยู่ว่ามันอยู่ตรงไหนเนาะก็ไม่ได้สนใจอะไรก็จนลืมไปนะครับคราวนี้วันเวลาผ่านไปก็ เรามาเจอว่าดงพญาไฟเนี่ยอยู่ใกล้ๆมวกเหล็ก ติดกับปากช่องนะครับตรงช่องเขาตรงหนึ่งนะ ปัจจุบันเป็นร้านกาแฟนะ ชื่อไร่พิลมนะครับสวยด้วยนะและวิวสวยด้วยนะครับ วิวก็สวยด้วยนะครับที่ร้านนี้นะ แล้วตำบลตำบลนั้นเขียนไว้เลยว่าตำบลดงพญาไฟนะ นะครับวันนั้นคง วันนั้นคงคงน่ากลัวมากอ่ะคงแบบว่า เอ่อทุกปัญหาแหละนะเสือสิงห์กระทิงแรดเราขอโทษเข้าไปพูดเรื่องเสือนะก็ คนโจรอะไรเงี้ยนะครับ งูใหญ่เงี้ยนะครับ งูใหญ่งูเล็กเนาะประมาณนี้เนาะ แนวแนวนี้นะครับ นี่ก็คือพูดถึงในเรื่องเรื่องการท่องเที่ยวเนาะอันนี้เราพูดถึงประวัติศาสตร์ด้วยนะ ประมาณนี้นะครับ ก็เออปิดปิดปิดได้ปิดพอได้ ปิดจบพอได้หน่อยเพราะว่า ไม่งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวจะไม่ได้มีอะไรกล่าวถึงเขาใหญ่เลยนะครับยี่สิบสองนาทีผ่านไปอ่ะขอบคุณมากสำหรับ อี พี นี้นะครับเดี๋ยว อ่า ข้อดีก็คือพอไม่ไลฟ์แล้วมันจะไม่ลบนะครับไม่งั้นเดี๋ยวพี่ Facebook เขาจะลบของเรานะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะปิดท้ายที่ตรงนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ